ขอแสดงความยินดี Sheynnis Palacios สาวงามจากนิการากัวคว้ามงกุฎ Miss Universe 2023 เป็นนางงามจักรวาลที่ 72 ของโลก เรียกได้ว่าเริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวด 86 สาวงามบนเวที Miss Universe 2023 หลังจากเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 66 รอบ Preliminary Competition ที่ผ่านมา เหล่านางงามต่างปล่อยของกันแบบไม่มีใครยอมใคร รวมทั้งตัวประเทศอย่าง แอนโทเนีย โพซิล Miss Universe Thailand 2023 ที่ไม่ว่าจะในรอบแนะนำตัวรอบชุดว่ายน้ำหรือรอบชุดราตรี ก็สวยประจักษ์ต่อทุกสายตามาก ล่าสุดเข้าสู่โค้งสุดท้ายการประกวดนางงามระดับโลก Miss Universe ครั้งที่ 72 หรือ Miss Universe 2023 โดย รอบตัดสิน Final COMETITION จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งแฟนนางงามทั่วโลกอย่างตั้งตารออย่างมากว่าใครจะได้เป็นนางงามจักรวาลคนที่ 72 ของปีนี้ ล่าสุดสำหรับการประกวด Miss Universe 2023 ผลปรากฏว่า Sheynnis Palacios สาวงามจากนิการากัว คว้ามงกุฎนางงามจักรวาลคนที่ 72 ไปครอง ซึ่งเธอนั้นทำผลงานได้ดีทั้งรอบชุดว่ายน้ำชุดราตรี และรอบตอบคำถามซึ่งประจักษ์ต่อสายตาคนทั้งโลก